สวัสดีครับ คาร์ไบรท์ โปรดักส์รีวิวอีกหนึ่งคัน อันนี้ Honda City นะครับ Honda City ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ เข้ามาทำหุ้มเบาะแบบสวมชอบสีดำๆอย่างนี้เลยเราจัดให้นะครับ อันนี้สวมทับของเดิมเพื่อเพื่อรักษาเบาะเดิมไว้นะฮะ นี่สวมเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ สีดำแล้วก็ด้ายเย็บก็เป็นสีดำเราใช้ด้ายไนล่อนในการเย็บนะครับ อันใช้ทนทนเป็นหนังเทียมเป็นเกรด พี วี ซี นะครับ อ่าเป็นประกบด้วยฟองน้ำห้ามิล แล้วก็มีผ้าทีคอเสริมข้างหลัง เย็บออกมาเนี่ยครับ สไตล์สปอร์ตนะฮะ ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือสีดำล้วนนะครับ มาพร้อมกับพื้น ห้า ดี สีดำล้วนเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูจากด้านหน้าแล้วก็ไปดูด้านหลังกันนะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ครับ ด้านหลังเราก็ทำกระเป๋าใส่ของสองข้างซ้ายฝา หนังลามิเนตคืออย่างนี้นี่นี่นี่นะชั้นหนังหนึ่งมิล ฟองน้ำห้ามิล ความทนคือผ้าทีคอร์ดข้างหลังเนี่ยนะครับ ส่วนมากเขาจะไม่ใส่เพราะต้นทุนมันสูง แต่เราคำนึงถึงคุณภาพนะครับ ว่าใส่ชุดสวมของเรานี่จะอยู่ได้หลาย ๆ ปีนะครับนะฮะอย่างน้อยเรารับประกันปีแตกการเย็บให้สามปีเนี่ยฮะอย่างนี้เรารับประกันปีแตกการเย็บสามปี นี่ปูพื้นนะครับ จะมีเห็นหมุดตรงนี้นะฮะแล้วก็เป็นตัวล็อกนะครับของเราเก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับ ตรงเบาะเนี่ยด้านหลังเนี่ยนะเราก็เจาะนะฮะใส่ยัดลงไปข้างล่างนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับนี่อย่างนี้นะครับลงไปแล้วก็เปิดลงมานะครับ ชอบสีไหนมาที่ร้านนี่มาเลือกแล้วก็รอรับกันได้เลยนะครับ เราอยู่ลาดพร้าวร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านะครับนะฮะอะไรว่าคุยกันก่อนได้ทาง Facebook นะฮะคาร์ไบโปรดักต์นะครับหรือว่าจะเป็นทางไลน์นะฮะ ไอ ดี ของเรานะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะครับ เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับนี่ครับนะฮะมีตัวตนอยู่ลาดพร้าวร้อยยี่สิบสี่ ซอยย่อยซอยเก้า ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่เข้ามาใช้บริการนะต้องการสีอย่างไรแบบไหนเราผิดได้หมดนะครับนะรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับที่นี่ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ